ตะลึงทั่วไทย จะชาร์จไฟก็ดี จะใช้ไฟฟรีก็ได้ สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจ ให้กับคุณได้ทุกที่ สุดยอดแห่งความประหยัด ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้สายไฟ สว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก สุดยอดนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่คนไทยทุกคนต่างยอมรับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริง หลอดไฟแบบเดิมๆ ไม่ประหยัดค่าไฟ จะเคลื่อนย้ายใช้งานก็ลำบาก ไม่ทนทานต่อแรงกระแทก หล่นแล้วแต่ทำให้เกิดอันตราย และวุ่นวายในการติดตั้ง บอกลาปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย พี พี Shopping ขอเสนอ หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ประหยัดและสว่างได้มากกว่า ด้วยหลอดไฟแบบ แอล อี ดี พกพาสะดวกใช้งานง่าย เพียงแค่ตากแดดและติดตั้ง ก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องใช้สายไฟอีกต่อไป มีระบบชาร์จไฟให้เลือกถึง สอง ระบบ ไม่ว่าจะชาร์จไฟด้วยพลังแสงอาทิตย์ก็ดี หรือจะต่อเครื่องชาร์จแบบนี้ก็ยังได้ มีหน้าจอแสดงผลระดับแบตเตอรี่ มาพร้อมรีโมทควบคุมระยะไกล สุดไฮเทค วัสดุผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรง อึด ทน หล่นไม่แตก สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจให้คุณในยามค่ำคืน
ดีจริง
มีติดบ้านไว้รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยค่ะ สว่างแถมยังใช้งานง่าย ดิฉันและคนในครอบครัวรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ดีจริงค่ะ
ดีจริง
ดีจริง
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ พิเศษ เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรก รับเพิ่มเลยทันที รีโมทเปิดปิดจากระยะไกล มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปเลยฟรีๆอีก สี่ ชิ้น ซื้อหนึ่งได้ถึงแปดสว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยู่กับโชว์โฮสต์มินนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอันตรายที่อยู่รอบตัวเราในปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โอ้โห อยู่รอบตัวเราเลย สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ ก็คือต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะแต่มันมีอันตรายอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่มันก็อยู่รอบตัวเราเหมือนกัน นั่นก็คือความมืดนั่นเอง คุณผู้ชมนึกถึงนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ตกปุ๊บ ถ้าเราไม่มีแสงสว่าง ถ้าเราไม่มีหลอดไฟ ถ้าเราไม่มีไฟฟ้า เราก็จะอยู่ท่ามกลางความมืด และถ้าเราอยู่ท่ามกลางความมืด อันตรายต่างๆค่ะ แน่นอนอยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้าย มิจฉาชีพ และอุบัติเหตุต่างๆ คุณผู้ชมลองปิดตาค่ะ แล้วเดินดูแน่นอนค่ะ เราเดินชนโต๊ะ เราเดินชนของ เราจะเกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายดายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เวลาพระอาทิตย์ตกแล้ว หรืออยู่ในที่มืดๆ ที่ที่เราคิดว่ามันไม่ปลอดภัย นั่นก็คือแสงสว่าง แน่นอนนะคะว่าแสงสว่างมีความจำเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความใส่ใจกับเรื่องของความสว่าง นั่นก็คือหลอดไฟนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เมื่อเรามีหลอดไฟในบ้าน เราคิดว่าแสงสว่างรอบบ้านเราเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ถ้าเราติดหลอดไฟเยอะอะไรมันมาด้วยคะ ค่าไฟถูกไหมคะ ค่าไฟก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ เราจะต้องประหยัดให้มากที่สุด วันนี้ค่ะ มิ้นก็เลยมีนวัตกรรมใหม่สำหรับการประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณ ด้วยหลอดไฟอัจฉริยะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแสงสว่างให้ความปลอดภัยกับเราแน่นอนหลายๆคนก็จะคิดเลยว่าเฮ้ยเราต้องติดไฟให้สว่างเยอะๆเราต้องมีหลอดไฟเยอะๆแต่หลอดไฟที่ติดตามบ้านของเราค่ะนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่หมั่นตรวจเช็คเขาเนี่ยมันอาจจะเกิดไฟรั่วไฟช็อตได้ไฟลัดวงจรได้และแน่นอนปัญหาที่ตามมาก็คืออัคคีภัยไฟไหม้นะคะคุณผู้ชมนั่นคืออันตรายจากไฟฟ้าที่เราไม่ได้หมั่นตรวจสอบเขาแต่ทำไมอ่ะเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีหลอดไฟเพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในบ้านของเราเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวป้องกันมิจฉาชีพป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันอันตรายและอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันจะดีกว่าไหมคะคุณผู้ชมถ้าวันนี้มิ้นมีหลอดไฟที่ทำให้คุณปลอดภัยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไม่ต้องจ่ายเงินค่าไฟแม้แต่บาทเดียว ว้าว มันดีใช่ไหมคะ ถ้าดีแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราขอนำเสนอค่ะ หลอดไฟพกพาพลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน ที่บอกคุณผู้ชมเลยนะคะ เพียงแค่คุณสั่งซื้อมาที่เราปุ๊บ ได้ไปถึงที่บ้าน แล้วคุณนะคะ ก็เอาไปแปะติดในจุดที่คุณอยากจะติด แค่นั้นเองค่ะ แต่ที่สำคัญจุดเด่นของเราคืออะไรรู้ไหมคะ เราเป็นไฟระบบ แอล อี ดี หลอดไฟแล้วแน่นมากค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยคือคุณไม่ต้องจ่ายค่าไฟแม้แต่บาทเดียว เราทำได้จริงๆค่ะ เพียงแค่ ห้าร้อย ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่โทรมาตอนนี้เนี่ยนะคะ ยี่สิบเก้า สายแรกภายในรายการ คุณจะได้หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน ไปเลย สอง ตัว พร้อมรีโมทคอนโทรลควบคุมการทำงานเปิดปิดระยะไกล มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปเลยอีก สี่ ตัวฟรีๆด้วยกันค่ะจากราคาเต็มทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรหาเราด่วนตอนนี้ได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนประหยัดก่อน โทรก่อนปลอดภัยกว่า นอกจากราคาจะประหยัดแล้ว แล้วคุณยังไม่ต้องจ่ายค่าไฟแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากเราจะสามารถติดทุกจุดภายในบ้านและนอกบ้านของเราได้แล้ว สามารถกันแดดกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และที่สำคัญแข็งแรงทนทานด้วย พิเศษกว่านั้นค่ะ หลอดไฟพกพาพลังแสงอาทิตย์ของเรา ยังสามารถที่จะพกพาไปได้จริงๆ อาทิเช่น เวลาคุณไปตั้งแคมปิ้งคุณไปตั้งแคมปิ้งอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในสวนสาธารณะ หรือว่าเราเข้าป่าไป adventure กับเพื่อนๆ เฮ้ย ถ้าเราแบตโทรศัพท์เราหมดเราทำยังไง เรายังมีแสงสว่างค่ะ คุณสามารถใช้หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน ของเราเนี่ยนะคะ แค่เอาไปแปะตรงท้ายรถก็ได้ หรือเอาตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราทำงานหลังพระอาทิตย์ตกนะคะคุณผู้ชม นี่คือประโยชน์ของเราค่ะ หรือแม้แต่ชาวสวน ชาวไร่เกษตรกรที่จะต้องทำไร่ทำสวนทำนาในเวลากลางคืน หรือคนที่หาปลา หรือคนที่ทำงานกลางคืน พ่อค้า แม่ค้า หรือว่าที่ใครก็ตามนะคะ ที่จะต้องใช้แสงสว่างในตอนกลางคืน แต่ถ้าเราไม่มีแบตในโทรศัพท์มือถือ เราไม่ได้ชาร์จไฟปกติ เราไม่มีโคมไฟ ไฟฉายเราใช้งานไม่ได้นี่เลยค่ะ ให้คุณนึกถึงนะคะ หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน ของเรา เพราะสามารถพกพาไปได้ทุกที่ และให้แสงสว่างคุณได้ตลอดเวลา และให้แสงสว่างกับคุณได้อย่างเพียงพอในทุกพื้นที่ คุณสามารถปรับโหมดได้ตามที่คุณต้องการค่ะหลอดไฟพกพาพลังแสงอาทิตย์ยังให้แสงสว่างในการใช้งานนานถึง แปด ชั่วโมงค่ะ และยังมีโหมดในการใช้งานให้กับคุณเลือกถึง ห้า โหมดด้วยกัน โหมดที่ หนึ่ง โหมดสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหมดที่ สอง โหมดสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหมดที่ สาม โหมดสว่าง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ โหมดที่ สี่ โหมดไฟกระพริบ และโหมดสุดท้าย โหมดไฟ เอส โอ เอส หรือโหมดสัญญาณไฟฉุกเฉินนั่นเองค่ะ มาพูดถึงระบบการชาร์จไฟกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยระบบชาร์จไฟที่มีให้คุณเลือกถึง สอง ระบบด้วยกันค่ะ หนึ่ง ระบบชาร์จไฟแบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพียงแค่ตากแดดและติดตั้งก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวค่ะสอง ระบบชาร์จไฟแบบทั่วไป แค่ต่อสายชาร์จแล้วเสียบเข้ากับหลอดไฟ เพียงเท่านี้บ้านของคุณก็จะเต็มไปด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้า โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับความมืดและอันตรายอีกต่อไปค่ะ บอกลาการชาร์จไฟเกินขนาดได้อย่างแม่นยำ ด้วยหน้าจอแสดงผลระดับแบตเตอรี่ ที่จะทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ของคุณนั้นมีประสิทธิภาพและปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สว่าง อึดทน หล่นไม่แตก หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส เกรดที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นพลาสติกที่สามารถทนทั้งความร้อนและแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะพกพาไปที่ไหน ก็รู้สึกมั่นใจ ปลอดภัย ไร้กังวลได้อย่างแน่นอนค่ะ ความอัจฉริยะนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากจะประหยัดและแข็งแรงทนทานของวัสดุที่ใช้งานแล้วหลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ยังให้แสงสว่างในการใช้งานได้นานถึง แปด ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ พิเศษ เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรก รับเพิ่มเลยทันที รีโมทเปิดปิดจากระยะไกล มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปเลยฟรีๆอีก สี่ ชิ้น ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง แปด สว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
คุณผู้ชมคะหลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน เนี่ยนะคะ ต้องบอกได้ว่าอัจฉริยะจริงๆนะคะ อยู่ที่ไหนก็ให้ความสว่างของเราได้ค่ะ แต่ข้อดีของเขายังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เราต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะ บอกว่าอยากจะควบคุมการสว่างของไฟเองได้ไหม บางทีอยากจะสว่างมาก บางทีอยากจะสว่างน้อย บางทีเนี่ยนะคะวิขโมยมา เราอยากจะเปิดไฟกระพริบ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 ทำได้ค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลที่สามารถทำให้คุณควบคุมความสว่างของไฟได้ทุกระดับ แม้ช่างง่ายดายจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามารถควบคุมความสว่างของหลอดไฟของเราได้ โดยควบคุมจากรีโมทคอนโทรลของเราที่ให้ไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะหลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน เนี่ยนอกจากจะติดตั้งทุกที่พาไปไหนก็ไปได้ทุกที่พกพาไปกับเราได้ทุกสถานที่แหมสะดวกสบายจริงๆค่ะ แต่บางครั้งนะคะ บางคนเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า ถ้าเราเนี่ยติดหลอดไฟไว้จุดใดจุดหนึ่งแล้ว เวลาเราจะไปเปิดไปปิดเนี่ยเราต้องเดินไปหาเขาหรือเปล่า โอ้โห ไม่ต้องค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลที่คุณสามารถควบคุมการเปิดและการปิด รวมไปถึงการเพิ่มแสงสว่างของหลอดไฟในจุดนั้นๆได้ ง่ายมาก สบายมาก เพราะว่าเรามีรีโมทคอนโทรลให้ทุกตัวทุกหลอดไฟเลยค่ะ หลอดไฟพกพา ทู in วัน ยังมาพร้อมกับรีโมทควบคุมการเปิดปิดจากระยะไกลสุดไฮเทคได้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้คุณนั้นนะรู้สึกถึงความสะดวกสบายในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยรัศมีในการควบคุมระยะไกลได้มากถึง แปด เมตรด้วยกันค่ะ และยังสามารถติดตั้งจากซ้ายไปขวา จากหน้าไปหลังจากด้านบนลงมาด้านล่างได้อีกด้วย ก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานแล้วก็ติดตั้งอีกต่อไปเลยนะคะ หากคุณผู้ชมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณและคนที่คุณรักนั้น ปลอดภัยห่างไกลจากอันตรายต่างๆ อย่าตัดสินใจนานนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย ชุดสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่โทรมาตอนนี้เนี่ยนะคะ ยี่สิบเก้า สายแรกภายในรายการ คุณจะได้หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน ไปเลย สอง ตัว พร้อมรีโมทคอนโทรลควบคุมการทำงานเปิดปิดระยะไกล มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปเลยอีก สี่ ตัวฟรีๆด้วยกันค่ะ จากราคาเต็มทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรหาเราด่วนตอนนี้ได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนประหยัดก่อน โทรก่อนปลอดภัยกว่า
มีติดบ้านไว้รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยค่ะ สว่างแถมยังใช้งานง่าย ดิฉันและคนในครอบครัวรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ดีจริงค่ะ
ดีจริง ดีจริง
ตะลึงทั่วไทย จะชาร์จไฟก็ดี จะใช้ไฟฟรีก็ได้ สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจ ให้กับคุณได้ทุกที่ สุดยอดแห่งความประหยัด ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้สายไฟ สว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก สุดยอดนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่คนไทยทุกคนต่างยอมรับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริง หลอดไฟแบบเดิมๆ ไม่ประหยัดค่าไฟ จะเคลื่อนย้ายใช้งานก็ลำบาก ไม่ทนทานต่อแรงกระแทก หล่นแล้วแต่ทำให้เกิดอันตราย และวุ่นวายในการติดตั้ง บอกลาปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย พี พี Shopping ขอเสนอ หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ประหยัดและสว่างได้มากกว่า ด้วยหลอดไฟแบบ แอล อี ดี พกพาสะดวกใช้งานง่าย เพียงแค่ตากแดดและติดตั้ง ก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องใช้สายไฟอีกต่อไป มีระบบชาร์จไฟให้เลือกถึง สอง ระบบ ไม่ว่าจะชาร์จไฟด้วยพลังแสงอาทิตย์ก็ดี หรือจะต่อเครื่องชาร์จแบบนี้ก็ยังได้ มีหน้าจอแสดงผลระดับแบตเตอรี่ มาพร้อมรีโมทควบคุมระยะไกล สุดไฮเทค วัสดุผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรง อึด ทน หล่นไม่แตก สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจให้คุณในยามค่ำคืน
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราต้องอยู่ในที่ที่มืดๆแสงสว่างไม่พอหรือไม่มีแสงสว่างเลยเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าอันตรายมากๆค่ะอันตรายต่อทุกคนในครอบครัวของเราแม้แต่คุณพ่อคุณแม่บุพการีของเราทุกคนในสมาชิกในครอบครัวบุตรหลานของเราแม้แต่สัตว์เลี้ยงค่ะเพราะถ้าเราอยู่ในความมืดปุ๊บเนี่ยอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยอย่างที่มินเคยบอกคุณผู้ชมนะคะถ้าเราหลับตาเดินเนี่ยเราจะเดินชนนู่นชนนี่อุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นและยิ่งบ้านใครที่มีผู้สูงอายุแล้วแล้วก็น่าเป็นห่วงมากๆเพราะฉะนั้นแสงสว่างมีความจำเป็นมากๆเลยล่ะค่ะแต่แสงสว่างนี่นะคะก็มาพร้อมกับความสิ้นเปลืองด้วยใช่ไหมล่ะคะบางทีเนี่ยนะคะเราติดไฟเราติดหลอดไฟเยอะมากมายหลายจุดเหลือเกินรอบบ้านเลยค่าไฟเนี่ยบางทีมาเดือนหนึ่งก็หลายพันบาทเลยนะคะเงินในกระเป๋าก็เริ่มจะแฟบแล้ววันนี้เราถึงบอกคุณผู้ชมไงนะคะว่านวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทเดียวแต่ให้แสงสว่างได้มากมายเหลือเกินไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของบ้านหรือว่าคุณอยากจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยและอุ่นใจคุณต้องมีหลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน อยู่ที่บ้านของคุณค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อพระอาทิตย์ตกความมืดนะคะก็เริ่มเข้ามาภายในบ้านของเรา ความมืดเข้ามาสู่ครอบครัวของเรา ถ้าเราไม่มีไฟฟ้า ถ้าเราไม่มีหลอดไฟที่ให้แสงสว่างอย่างเพียงพอ อันตรายเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราแน่นอนค่ะ ถ้าเราต้องอยู่ในบ้านที่มืดๆ คุณพ่อเราล่ะ คุณแม่เราล่ะ ลูกหลานของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา อันตรายแน่นอนค่ะ ไม่ต่างอะไรกับเราปิดตา แล้วเราเดิน อุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากๆ อันตรายของความมืดยังมาพร้อมกับพวกมิจฉาชีพที่พร้อมนะคะที่จะขโมยทรัพย์สินหรือสร้างความเสียหาย ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาฉวยโอกาสจากความมืดนั่นแหละค่ะ แสงสว่างจึงมีความจำเป็นมากๆ รวมไปถึงสัตว์ร้ายต่างๆ งูตะขาบต่างๆ มากมาย สิ่งเหล่านี้ก็มากับความมืดเช่นเดียวกันนะคะ แสงสว่างมีประโยชน์มากค่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนจึงติดตั้งหลอดไฟไว้ทั่วบ้านเลย แต่การติดหลอดไฟไว้ทั่วบ้านนั้นบางครั้งอาจจะสิ้นเปลือง ค่าไฟอาจจะเยอะด้วย แต่ถ้าเราไม่หมั่นตรวจเช็คหลอดไฟไฟฟ้าระบบวงจรต่างๆ ก็อาจจะทำให้เกิดไฟรั่วไฟซึม บางครั้งเนี่ยเกิดไฟลัดวงจรไฟไหม้ได้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าวันนี้นวัตกรรมใหม่ค่ะสำหรับหลอดไฟพกพานะคะซึ่งได้รับพลังงานแสงอาทิตย์แบบ ทู in วัน ของเราตอบโจทย์ทุกบ้านค่ะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะรับพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะเขารับพลังงานมาจากแสงอาทิตย์ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียว เมื่อพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ในหลอดไฟปุ๊บนะคะคุณสามารถเอาไปติดจุดไหนของบ้านก็ได้ จะติดกี่ดวงกี่หลอดก็ได้ ไม่เสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียว ช่างดีเหลือเกินใช่ไหมคะคุณผู้ชม ข้อดีของเขาอย่างที่บอกนะคะว่านอกจากจะติดได้ทุกจุดภายในบ้านแล้วนะคะ คุณยังสามารถพกพาเข้าไปได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวตั้งแคมปิ้งเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้า หรือแม้แต่วันนี้นะคะคุณอยากซื้อไว้เป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่คุณรัก หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน จำเป็นมากที่จะต้องมีทุกบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าทั้งสะดวก ทั้งอุ่นใจ ทั้งปลอดภัยแบบนี้ต้องมีทุกบ้านแล้วล่ะค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะประโยชน์เยอะขนาดนี้นะคะ หลอดไฟพกพาพลังงานแสงอาทิตย์ ทู in วัน หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณสมบัติเยอะขนาดนี้ หนึ่ง หลอดปกติเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คุณสมบัติขนาดนี้ซื้อกันทีละสี่สาห้าพันเลย แต่วันนี้ ยี่สิบเก้า สายแรกเท่านั้น ถ้าคุณโทรมา คุณจะได้ทั้งความปลอดภัย คุณจะได้ทั้งความอุ่นใจ และคุณยังสามารถพกพาไปไหนก็ได้ คุ้มสุดคุ้ม วันนี้เราให้ ยี่สิบเก้า สายสุดท้าย ซื้อ สอง แถมอีก สอง หลอด แถมรีโมทให้อีก สี่ อัน โอ้โห คุ้มไม่รู้จะคุ้มเท่าไหร่แล้วนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรีบตัดสินใจและโทรหาเราตอนนี้ เพื่อยกระดับคุณภาพของคนไทยทั้งประเทศ คุณผู้ชมคะความปลอดภัย เราสามารถที่จะซื้อได้ ความอุ่นใจคุณสามารถที่จะสร้างได้ เพียงแค่คุณตัดสินใจและรีบยกหูโทรหาเรา ขอให้โทรให้ทันนะคะ โทรก่อนได้ก่อนค่ะ วันนี้หมดเวลานะคะของ พี พี Shopping แล้ว มิ้นลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมรีบโทรมานะคะ เพราะหมดแล้วหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มีติดบ้านไว้รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยค่ะ สว่างแถมยังใช้งานง่าย ดิฉันและคนในครอบครัวรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ดีจริงค่ะ
ดีจริง
ดีจริง
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ พิเศษ เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรก รับเพิ่มเลยทันที รีโมทเปิดปิดจากระยะไกล มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปเลยฟรีๆอีก สี่ ชิ้น ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง แปด สว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย ตะลึงทั่วไทย จะชาร์จไฟก็ดี จะใช้ไฟฟรีก็ได้ สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจ ให้กับคุณได้ทุกที่ สุดยอดแห่งความประหยัด ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้สายไฟ สว่าง อึด ทน หล่นไม่แตก สุดยอดนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่คนไทยทุกคนต่างยอมรับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริง หลอดไฟแบบเดิมๆ ไม่ประหยัดค่าไฟ จะเคลื่อนย้ายใช้งานก็ลำบาก ไม่ทนทานต่อแรงกระแทก หล่นแล้วแต่ทำให้เกิดอันตราย และวุ่นวายในการติดตั้ง บอกลาปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย พี พี Shopping ขอเสนอ หลอดไฟพกพา พลังแสงอาทิตย์ ทู in วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ประหยัดและสว่างได้มากกว่า ด้วยหลอดไฟแบบ แอล อี ดี พกพาสะดวกใช้งานง่าย เพียงแค่ตากแดดและติดตั้ง ก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องใช้สายไฟอีกต่อไป มีระบบชาร์จไฟให้เลือกถึง สอง ระบบ ไม่ว่าจะชาร์จไฟด้วยพลังแสงอาทิตย์ก็ดี หรือจะต่อเครื่องชาร์จแบบนี้ก็ยังได้ มีหน้าจอแสดงผลระดับแบตเตอรี่ มาพร้อมรีโมทควบคุมระยะไกล สุดไฮเทค วัสดุผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรง อึดทน หล่นไม่แตก สร้างความปลอดภัย มอบความอุ่นใจให้คุณในยามค่ำคืน